ของรัฐบาล
โครงการ ภัยแล้งของคสชเนี่ยมัน เป็นช่างเป็นโครงการที่ดีมากคือเงื่อนไขน้อย แล้วก็ต้องแก้ปัญหาให้รู้ตัวเองสำรวจปัญหาของตัวเอง เมื่อรู้ปัญหาของชุมชนแล้วเนี่ยก็นำมาเอางบประมาณเนี่ยมาทำโดยที่ทำจากน้ำพักน้ำแรงของเราอะไรอย่างเงี้ยรายได้ก็จะกลับมาสู่ประชาชน เพราะว่าทุกคนก็อยากจะทำให้ดี แล้วก็มีไม่ได้ทำนาค่ะแล้วก็มีรายได้เนี่ยก็มาทำกันก็ชื่นใจอ่ะดีใจเพราะว่าเราว่างงานตั้งครึ่งปี แล้วเนี่ยได้ตรงนี้ไปซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าค่าแรงวันละ300 400เนี่ยมันน้อยอู้จริงๆเหรอที่มันแก้ปัญหาได้ คนเมืองเขาอาจจะ300 400แค่300 400แต่ชาวนาเนี่ยตั้ง300 400ตั้ง300 400เราสามารถเก็บมาใช้ได้ค่ะนานมากเลย เพราะว่าข้าวเรามีแล้ว เราซื้อแต่หมู
นี่คือเป้าหลักที่จะพูด
ค่ะ
นี่ตรงเนี้ย
แล้วทีนี้